เอามาโนเลสีรักา โนภาภูมิปามุนิเร เอ โรมยา อาสยา มิ สยิ เอ สิระ พระบริบาล คน พระพุทธรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ ข้าประสงค์ใจ จงสิ ดัง หวังพระหฤทัย จะถวายใจ ใจโย
ถอนสายบัวทำความเคารพค่ะ จากนี้ไปขอเรียนเชิญแพทย์หญิงสมศรีรัตนประสาทพร ประธานสมาคมไทยอเมริกันโซซายตี้แห่งนครนิวยอร์ก เป็นตัวแทนของชุมชนชาวไทย ถวายความอาลัยค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้า แพทย์หญิงสมศรีรัตนประสาทพร นายกสมาคมไทยอเมริกันโซซายตี้ออฟนิวยอร์ก ในนามของพสกนิกรในรัฐนิวยอร์ก และรัฐใกล้เคียงของขอน้อมถวาย ความอาลัยและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราช ชนีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย โดยเฉพาะด้านศิลปาชีพ การอนุรักษ์อนุรักษ์ผ้าไทย ยกระดับผ้าไหมไทยและศิลปหัตถกรรม พื้นบ้านสู่สากล ให้ได้รับการยกย่องไปทั่วโลก ทรงเป็นต้นแบบของซอฟต์พาวเวอร์สตรีไทย ทรงตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพและการตรวจวัดกรองมะเร็งเต้านม พระองค์ทรงได้รับพระราชทานนามสิริกิติ์ จากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด และพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีนาถ พระนามนี้มีความหมายว่าผู้เป็นศรีแห่งกิติยากร พระองค์เป็นผู้นำแห่งความงาม เป็นสตรีที่เปี่ยมด้วยความอ่อนโยนแต่เข้มแข็ง กล้าหาญ อดทน สง่างาม ทั้งกายวาจาและใจ รักความมีระเบียบวินัย มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และเสียสละเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประสบนิกรทั้งหลาย พระองค์ทรงโปรด การดนตรีเป็นพิเศษ ได้ศึกษาต่อวิชาเปียโน ภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสกับครูพิเศษ ในขณะที่ประทับอยู่ในประเทศอังกฤษ เดนมาร์ก และฝรั่งเศส เมื่อพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงผนวดเป็นพระภิกษุ เป็นเวลาเป็นเวลา สิบห้า วัน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงเป็นผู้ทรงพระปรีชาสามารถ สามารถจะรับพระราชภารกิจ เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้ ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ในฐานะที่เป็นพระบรมราชินีนาถ และในฐานะ คู่พระราชหฤทัย แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ช่วยแบ่งเบาภาระ ราชภารกิจทั้งหลายไปได้เป็นอันมาก ทั้งยังมีพระราชดำริริเริ่มโครงการใหม่เพื่อช่วยเหลือประชาชนและพัฒนาประเทศ ซึ่งโครงการเหล่านี้ยังได้ประโยชน์มหาศาลแก่ประชาชนสืบมาจนทุกวันนี้ ไม่มีแล้วโฉมประโลมล่า ผ้าห่มไทยได้ชื่อเล่าลือไกล ด้วยชุดไทยพระราชนิยมสมศักดิ์ศรี สร้างอาชีพให้หญิงไทยได้อยู่ดี และสืบสานประเพณีที่สืบไป ป่ารักน้ำโครงการท่านดำริ ทรงเริ่มริเพื่อรักษาผืนป่าใหญ่ เป็นต้นน้ำแห่งชีวิตของคนไทย สุขกายสุขใจด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย และสถิตในดวงใจของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตราบนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ค่ะร่วมร้องเพลงสดุดีมหาราชาสดุดีพระราชินีนะคะ
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่ง ขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ หัวใน ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี อา องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดีมหาราชา สาธุดีมหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ หัวใน ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี อา องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดีมหาราชา สาธุดีมหาราชินี
ต่อเลยค่ะ ค่ะต่อ